หลังเที่ยงคืนเธอบอกว่าได้ยินเสียงลมหายใจจากใต้เตียง และถ้าคุณเป็นคนที่กลัวง่าย อย่าดูเรื่องนี้เพียงลำพัง หลังเที่ยงคืนเธอบอกว่าได้ยินเสียงลมหายใจจากใต้เตียง คืนนี้ลมเงียบจนได้ยินเสียงเข็มนาฬิกาเดินชัด ในห้องเล็กที่มืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากถนนลอดผ่านม่านบางๆ ฝ้ายนั่งอยู่บนเตียงเธอกอดเข่ามองไปทางประตูห้องน้ำที่เปิดค้างไว้ เสียงกรอบแกรบจากพื้นไม้ดังขึ้นช้าๆ เหมือนใครบางคนกำลังคืบคลานอยู่ใต้เตียง เธอหยุดหายใจพยายามฟังอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก ในเงามืดใต้เตียงเธอเห็นเงาดำขยับเบาๆ ฝ้ายกลืนน้ำลายและเรียกชื่อแม่เสียงเบา ไม่มีเสียงตอบมีเพียงเสียงหายใจที่ดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วเบาแต่ชัดเจนอยู่ตรงข้างหู ฝ้ายค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดไฟหัวเตียง แต่แสงไม่ติดหลอดไฟกระพริบวาบๆแล้วดับลง เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่พัดผ่านข้อเท้า ขนทั่วตัวลุกซู่ เสียงโทรศัพท์สั่นอยู่บนโต๊ะข้างเตียง เธอรีบคว้ามาดูมันเป็นข้อความจากเพื่อน มึงกลับมาบ้านอย่างเมื่อกี้เมื่อกูบอกเห็นมึงเดินออกไปหน้าปากซอย ฝ้ายขมวดคิ้วเธอไม่เคยออกไปไหนตั้งแต่กลับมาจากมหาวิทยาลัย ลมหายใจใต้เตียงดังชัดกว่าเดิม คราวนี้เหมือนเสียงหัวเราะเบาๆปนอยู่ในนั้น เธอขยับถอยหลังช้าๆ แต่เตียงกลับเยาวลงเหมือนมีใครกำลังปีนขึ้นมา กลิ่นบางอย่างโชยมากลิ่นเหมือนดินเปียก เหมือนกลิ่นจากหลุมฝังศพหลังบ้านที่แม่เคยห้ามเข้าใกล้ ฝ้ายหลับตาแน่นมือสั่นพยายามจะลุกหนี แต่ขาของเธอกลับขยับไม่ได้ เสียงกระซิบดังแผ่วอยู่ข้างหู เสียงผู้หญิงที่คุ้นเคยแต่แหบพร่า อย่ากลัวเลยฝ้าย ใต้เตียงยังว่างอยู่นะ เธอเบิกตากว้างหันไปมองทางพื้น เงาดำใต้เตียงขยับอีกครั้ง และสิ่งที่เธอเห็นคือมือซีดๆที่ค่อยๆเอื้อมออกมา ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะที่ข้อเท้าของเธอ ฝ้ายกลั้นหายใจดวงตาสั่นระริก เสียงหัวใจของเธอเต้นดังไปทั่วห้อง แต่ทันใดนั้นเองเสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง ช้าหนักแน่นเหมือนใครบางคนรู้จังหวะที่เธอกำลังจะร้อง เธอมองไปทางประตูที่ปิดสนิท เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงลมหายใจใต้เตียงที่หยุดลงทันที เธอนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น ห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงเลือดไหลในหู ประตูยังคงปิดสนิทไม่มีใครตอบกลับเสียงเคาะนั้น เธอก็มองใต้เตียงอีกครั้งเงาดำหายไปแล้ว ฝ้ายขยับตัวช้าๆลงจากเตียงเท้าเปล่าของเธอแตะพื้นเย็นเฉียบ เธอเดินไปที่ประตูพยายามกลั้นใจไม่ให้ตัวเองร้อง มือของเธอสั่นตอนเอื้อมไปจับลูกบิด มันเย็นเหมือนจับเหล็กแช่แข็ง เธอสูดลมหายใจลึกแล้วหมุนลูกบิด ประตูเปิดออกช้าๆไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงกลิ่นฝนและกลิ่นดินชื้นจากข้างนอกลอยเข้ามา เธอมองซ้ายมองขวาไฟในทางเดินกระพริบกระพริบเหมือนจะดับ ฝ้ายค่อยๆปิดประตูแต่ก่อนที่มันจะปิดสนิท เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาอยู่หลังหู เสียงเดิมเสียงที่เหมือนมาจากใต้เตียง อย่าปิดประตู เธอสะดุ้งหันขวับไปข้างหลัง ไม่มีใครไม่มีอะไรนอกจากเงาของตัวเองบนผนัง แต่เงานั้นกลับไม่ขยับตามเธอ มันยืนนิ่งในขณะที่เธอก้าวถอยหลัง หัวใจฝ้ายเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอกลับไปที่เตียงพยายามไม่มองลงพื้น โทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ขึ้นมาช้าๆ อย่าอยู่ในห้องนั้น ข้อความส่งมาจากเบอร์แม่ของเธอ แต่แม่ของเธอเสียไปแล้วเมื่อ5 ปีก่อนในคืนฝนตกหนัก คืนเดียวกับที่ฝ้ายจำได้ว่าได้ยินเสียงลมหายใจจากใต้เตียงครั้งแรก ฝ้ายยืนนิ่งตัวแข็งแรงเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงฝนข้างนอกเริ่มดังขึ้นอีกครั้งลมพัดกระจกสั่นกรอบแกรบ เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเพดานได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนอยู่ด้านบนห้อง บ้านหลังนี้ไม่มีชั้นสอง เสียงนั้นหยุดลงทันทีเมื่อไฟในห้องดับวูบ ทุกอย่างมืดสนิทเหลือเพียงแสงฟ้าแลบส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ฝ้ายเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ตรงปลายเตียง ผมยาวเปียกน้ำหยดลงพื้นทีละหยด เธอกลืนน้ำลายฝืดในคอพยายามพูดแต่เสียงไม่ออก เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ช้าๆ กลิ่นดินกลิ่นฝนกลิ่นเน่าของอะไรบางอย่างเข้ามาแทนที่อากาศ ฝ้ายถอยหลังจนแผ่นหลังชนผนัง เงานั้นยื่นหน้าเข้ามาใกล้จนเห็นดวงตาที่ว่างเปล่า ริมฝีปากแห้งแตกกระซิบเบาๆ เสียงนั้นสั่นเหมือนมาจากใต้ดิน ฝ้ายลงมาข้างล่างกับแม่ พื้นใต้เท้าเธอเริ่มเย็นและยวบเหมือนดินเปียก เสียงลมหายใจดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังอยู่รอบตัว ฝ้ายพยายามวิ่งแต่เท้าของเธอจมหายลงไปในพื้นช้าๆ มือซีๆค่อยๆโผล่ขึ้นมาจับข้อเท้าแน่นดึงลง ไฟแลบอีกครั้งทั่วห้อง และในเสี้ยววินาทีนั้นเธอเห็นตัวเองนั่งอยู่บนเตียง กำลังก้มลงมองใต้เตียง พร้อมเสียงลมหายใจที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ